สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะและก็สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียที่น่ารักเช่นกันรวมทั้งสวัสดีนักเรียนที่อยู่ในห้องส่งยังน่ารักอีกไหมคะ ยังน่ารักกันอยู่นะ อ่านะคะปลายทางก็บอกว่ายังน่ารักกันอยู่เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะถ้าไม่มีใครรักครูมิ้งในห้องนี้เดี๋ยวให้ไปโรงเรียนปลายทางปลายทางจะรักครูมิ้งเองเอาไหม เอาไหมเจษดา ใส่หัวไปงั้นแหละนึกในใจไปซะได้ก็ดีชิวชิวใช่ป่ะ จริงอะแล้วรักครูมิ้งเพราะอะไร คิดคิดหนัก รักคนเนี่ยมันต้องตอบได้ทันทีนะรักเพราะอะไรอะ เจษดารักครูมิ้งเพราะอะไร เจษดารักครูมิ้งเพราะอะไร คิดหนัก ไหนใครรักครูมิ้งยกมือโอ้รักกันหมดเลยโอ้โห นี่รู้รักครูมิ้งเพราะอะไร ยิ้มให้คำตอบไม่ได้ นี่รู้รักครูมิ้งเพราะอะไร ไม่รู้วรัตรักครูมิ้งเพราะอะไร โอ้โหเป็นคนฉลาดและคนเก่งพอจะตีนักเรียนก็บอกว่าฉันตีเธอเพราะว่าฉันเธอทำผิดนะเออฉันฉลาดเห็นไหม <laughs> ใช่หรือเปล่าเหรออาเตชินรักครูมิ้งเพราะอะไร
ชอบเรียนภาษาไทยกับครูมิ้งครับ
ชอบเรียนภาษาไทยกับครูมิ้งอ่ะเพราะอะไรถึงชอบเรียนภาษาไทยกับครูมิ้ง อ่าเหตุผลนี้น่าฟัง อ่ะชอบเรียนเพราะอะไรเรียนชอบเรียนด้วยเรื่องอันใด เตชินบอกว่ารักครูมิ้งเพราะว่าชอบเรียนภาษาไทยกับครูมิ้งเพราะอะไรถึงชอบเรียนภาษาไทยกับครูมิ้งคะ
ก็จะได้อนุรักษ์ภาษาไทยไว้ครับ
เพราะได้อนุรักษ์ภาษาไทยไว้เก็บเอาภาษาไทยใส่ถุง
ไม่ใช่ครับ
ผูกโบ อนุรักษ์ยังไงลูก
ให้ลูกหลานได้สืบสานต่อไปครับ
ให้ลูกหลานได้สืบสานต่อไปอนุรักษ์อย่างไรล่ะใช่อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ได้สืบสานต่อไปอนุรักษ์อย่างไร
ต้องอ่านอ่านออกเสียงให้ถูกต้องครับ
อ่าอ่านออกเสียงให้ถูกต้องแล้วตอนนี้เตชินอ่านถูกถูกต้องแล้วหรือยัง
ถูกครับ
ถูกแล้วนะครับเก่งมากปรบมือให้เตชินค่ะ อย่างนี้ค่อยมีกำลังใจสอนหน่อยส่วนเจษฎาคงศรีบอกว่ารักครูมิ้งเพราะอะไรล่ะ ยังตอบไม่ได้ คันคันคันเป็นลิงเลยอ่าตกลงมีเหตุผลไหมคะมีอ่ะอ่ะบอกหน่อยสิจะได้ชื่นใจจะเป็นลมอยู่แล้วนะวันนี้
เพราะครูมิ้งเป็นคนเก่งครับ
เพราะคุณมิ้งเป็นเก่งเก่งเรื่องอะไรบ้าง
ภาษาไทยครับ
เก่งภาษาไทยเก่งอย่างไรคะ <laughs> เก่งภาษาไทยเก่งยังไงอะเก่งภาษาไทยเออ เก่งยังไง ถามจริงเข้าใจหรือเปล่าเวลาสอน
เข้าใจครับ
เข้าใจนะแล้วอ่านออกหรือยังคะตอนนี้
อ่านออกแล้วครับ
ทำการบ้านส่งไหมคะ
ส่งครับ
ลายมือสวยหรือยัง
เริ่มสวดแล้วครับ
ฮะ
เริ่มสวดแล้วครับ
เริ่มสวยอู้เริ่มสวยดีใจจังเลยอ่ะปรบมือให้เจษฎาหน่อยอ่ะอย่างนี้ก็ค่อยมีกำลังใจถ้าจะเทอมหนึ่งแล้วเพิ่งเริ่มสวยเหรอสวยไม่ได้เหรอ สวยเลยได้ป่ะ ได้นะอ่านะคะสวยเลยได้เจษฎาบอกอ่าแล้วค่ะทุกคนบอกว่ารักครูมิ้งถ้ารักครูมิ้งต้องตั้งใจเรียนทั้งวังไกลกังวลและก็ปลายทางนะคะอะไรที่คุณครูบอกอะไรที่คุณครูสั่งอะไรที่คุณครูสอนต้องเก็บไปให้หมดแล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่เชื่อก็ลองทดลองดูนะคะคุณครูชอบคนที่ไม่ใช่เรียนอ่านเขียนอย่างเดียวเดียวเนาะแต่ต้องเป็นเด็กที่น่ารักเด็กที่มีระเบียบวินัยเป็นเด็กที่อยู่ในกฎกติกาเรามีเกณฑ์เราอยู่รวมกันเป็นหมู่ใช่ไหมคะอ่าเมื่อเช้านี้คุณครูมีโอกาสได้อบรมนักเรียนหน้าเสาธงแต่ไม่ได้ออกอากาศใช่ไหมคะอ่าคุณครูบอกเด็กๆวังไกลกังวลว่า มีสุภาษิตบอกว่าปลาในข้องใช่ไหมหรือในสระ หนึ่งตัวมันเน่ามันอยู่กันหลายตัวปลาตัวหนึ่งมันเน่ามันเป็นแผล นักเรียนขาทั้งข้องนั้นมันก็เป็นยังไงเราอยากหยิบมาทานไหม ไม่แล้วเราไม่อยากหยิบมาแกงอะไรเลยเพราะว่ามันเน่าหมดแล้วเราก็จะบอกว่าปลาในข้องเนี้ยมันเน่าไปแล้วใช่ไหมคะเราก็ไม่เอามาทานแล้วเหมือนกันการอยู่รวมกันในสังคมหมู่ใหญ่นะคะถ้าเกิดคนหนึ่งคนใดไม่ประพฤติตนตามกฎระเบียบวินัยตามกฎกติกาเมื่อไหร่แล้วแล้วก็เมื่อนั้น สังคมตรงนั้นก็จะเกิดความวุ่นวายและเขาจะบอกว่านักเรียนห้องนี้ไม่น่ารักเลยทั้งๆที่มีน่ารักไม่น่ารักเพียงเท่าไหร่คะ เพียงคนเดียวหรือสองคนเขาจะบอกว่านักเรียนสามทับหนึ่งไม่น่ารักเลย เป็นไงเสียไปทั้งห้องเลยหรือจะบอกว่านักเรียนห้องสามทับสองลูกศิษย์คุณครูจุลีพรไม่ได้เรื่องเลยจริงๆแล้วมีแค่ไม่กี่คนเลยที่ไม่ได้เรื่องใช่ไหมคะไม่ได้เรื่องอาจจะ แต่งตัวไม่เรียบร้อยพูดจาไม่ไพเราะไม่ส่งการบ้านหรือจะบอกว่าลูกศิษย์คุณครูอะไรอีกนะ อยู่ปลายทางอ่าคุณครูละไม้อ่าคุณครูละไม้สบายดีหรือเปล่านะคะลูกศิษย์คุณครูละไม้ไม่น่ารักเลยเป็นไงไม่น่ารักแค่คนสองคนแต่ก็ไม่น่ารักไปทั้งหมดเลยอันนี้ฝากเด็กๆให้คิดอ่าบ่นอีกแล้วเอ๊ะทำไมพอถึงภาคบ่ายแล้วชอบบ่นถ้าไม่บ่นไม่พูดให้ฟังเด็กๆก็จะไม่เกิดความคิดพอไม่เกิดความคิดเด็กๆก็คิดว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นถูกต้องแล้วใช่หรือไม่ ใช่สิ่งที่ครูพูดให้นำจำนำไปคิดคิดแล้วก็ไปปฏิบัติไปปฏิบัติคือลงมือทำทำในสิ่งที่ดีคิดคิดไตร่ตรองให้ดีว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั้นถูกต้องแล้วหรือไม่ถ้ายัง เปลี่ยนทางเดินเขาบอกว่าทางเดินในโลกนี้มีเยอะแยะมากมายหลายเส้นทางให้เธอเลือกเธอจะเดินไปทางไหนถ้าเดินไปทางนี้เธอคิดว่าเดินไปแล้วสะดุดก้อนหินถนนขรุขระเธอจะเดินไปไหมคะนักเรียนเดินไหมลูกไม่เดินครูมิ้งก็ไม่ไปแต่เดินเส้นนี้แล้วรู้สึกสดชื่นลมพัดเย็นสบายมีน้ำให้ดื่มระหว่างทางมีผู้คนมาทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสมีกลิ่นดอกไม้หอมตลบอบอวนส่งกลิ่นมาเธอจะเดินไปไหมเดินไปไปเส้นนี้เป็นไงเจอแต่ความมืดไม่มีไฟเลยไม่มีแสงสว่างให้เราเลยเราต้องคลำทางไม่รู้ไปเจออะไรบ้างบางทีอาจไปเจอขี้หมาก็ได้อ่าใช่ไหมเออเนาะจะไปไหมล่ะ ไม่ไปนะคะดังนั้นลองคิดดูว่าทุกวันนี้ตัวเองเดินไปทางใด ครูพูดแบบนี้เข้าใจไหมปสาม เข้าใจเนาะเป็นคำเปรียบเทียบการเดินก็คือการใช้ชีวิตในแต่ละวันนักเรียนใช้ชีวิตอย่างไรถูกต้องแล้วหรือยังชีวิตของนักเรียนรู้สึกเป็นไงสับสนวุ่นวายหรือว่าสุขสบายตื่นเช้ามามีแต่เสียงบ่นเสียงว่าเสียงอะไรก็ไม่รู้ใช่หรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นนักเรียนจะเดินไปทางนี้ไหม ใครล่ะเป็นผู้นำให้นักเรียนเดินไปตัวเองใช่ไหมตัวเองตื่นสายคุณแม่ก็ต้องบ่นตัวเองไม่ส่งการบ้านครูมิ้งก็ต้องบ่นตัวเองไม่เรียบร้อยครูมิ้งก็ต้องบ่นแสดงว่าถนนสายนี้ไม่ดีเปลี่ยนถนนสายใหม่ ตื่นแต่เช้าทำงานส่ง ส่งงานด้วยความ เป็นไงคะ งานชิ้นนั้นสวยงามตั้งใจทำใส่สิ่งดีๆลงไปแล้วก็จะมีความสุขเข้าใจไหมคะเข้าใจนะคะปลายทางก็คงจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ลองกลับไปคิดทบทวนดูอีกทีหนึ่งสิ่งที่ครูพูดและนักเรียนจะ ทำให้นักเรียนนั้นสิ่งที่ครูพูดถ้านักเรียนปฏิบัติตามนักเรียนจะมีความสุขนะคะไม่เชื่อก็ลองดูอ่ะปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าที หัวเราะห้าที หัวเราะเป็นสระโอ หัวเราะเป็นสระอา ไม่สวยเลยหัวเราะเป็นสระโอ หัวเราะเป็นสระอา พร้อมจะเรียนหรือยัง อ้าววันนี้ก่อนที่จะไปเรียนจะให้ไปพบกับคนสวยประจำซอย <laughs> ซอยอะไรไปดูอีกค่ะวันนี้นี่เท่ไหมเท่ไหม ไม่เห็นมีใครชมว่าสวยเลยชมอยู่คนเดียวแหละ พี่ซิ่งสวยเปล่า สวยจริงนะ สร้อยสวย พี่ พี่อะไรนะ ไม่ใช่พี่ซิ่ง นั่นสิจำพี่ไม่ได้อีกแล้ว พี่โป้งอ่าใช่แล้วใช่แล้วจำพี่โป้งเป็นพี่ พี่พี่อีกคนหนึ่งอ่าพี่โป้งบอกว่าสร้อยสวยอ่าสร้อยนี้ท่านได้แต่ใดมากล่าวขวัญถึงตลอดเวลาว่าครูนงนุชลอยหาท่านให้อ่านะคะไม่มีค่าราคาไม่มีสักบาทเลยเนี่ยแต่ว่ามีค่าค่าทางภาษาไทยคุณค่าทางภาษานะคะอันนี้เป็นให้ดูนิทรรศการของโรงเรียนวังไกลกังวลที่คุณครูไปจัดที่สุพรรณอีกแล้วมีโรงเรียนสีเขียวของคุณครูแนนซี่ไปโชว์ด้วยโรงเรียนสีเขียวของครูแนนซี่ที่จริงเป็นห้องเรียนเลยใช่ไหมคะอ่าใครจะมาเยี่ยมชมอยากจะมาเรียนรู้ก็ยินดีนะคะเชิญได้นะอ่าตรงนี้มีใครจำได้บ้างไม่เอ่ยเนาะเป็นผลงานของรุ่นพี่ส่งมาจากโรงเรียนอะไรครูมิ้งก็จำไม่ได้เหมือนกันแหละนะคะเป็นรูปดาวอันนี้เราจัดมุม หลักสูตรท้องถิ่นก็เลยนำดาวปลาดาวหรือเปล่าไม่รู้ไปติดไว้นะคะไปติดไซเห็นไหมเนี่ยไปติดสุ่มนะคะสวยเปล่าให้ดูว่าครูมิ้งสวยเวลาถ่ายรูปต้อง action ถึงจะสวยไปดีกว่า <laughs> ไม่มีใครชมเลยเหรอซิมสวยเปล่า อ่าพูดดังๆสวยเปล่า เออเดี๋ยวไม่ให้คะแนนเลยอ้าวผ่านอ่าอีกมุมหนึ่งอันนี้เป็นคุณครูปลายทางคุณครูมิ้งก็ลืมอีกแล้วว่าโรงเรียนอะไรแต่จำได้ว่านักเรียนกลุ่มนี้วิ่งมาดีใจมากแล้วก็ตอนแรกเอาขนมไข่ปลาอ่ามาฝากครูมิ้งแล้วสักพักก็วิ่งไปบอกคุณครูบอกว่าเจอครูมิ้งคุณครูก็เลยทำไมคะนำขนมมาฝากอีกขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอร่อยมากเป็นขนมที่ทำจากลูกตาลกลิ่นหอมมากอร่อยมากๆเลยค่ะคุณครูยังติดใจอยู่นะคะแล้วก็แบ่งปันให้พี่เจ้าหน้าที่เทคนิคได้รับประทานกันด้วยนะคะนี่อีกมุมหนึ่งอ่า เอาเห็นครูปองด้วยครูปองสวยเหรอ อ้าวเหรอนึกว่าครูป๋องสวยเห็นครูป๋องแล้วตื่นเต้นกันใหญ่เลยคุณนี้คุณนี่ครูอะไรคะเนี่ยอ่าคุณครูแซมคุณครูป๋องแล้วก็คุณครูมิ้งทำไมครูมิ้งตัวเล็กจังก็เป็นเด็กอยู่เพิ่งอายุยี่สิบเองอ่ะนะคะและก็กับคุณครูปลายทางขอประทานโทษจำคุณครูไม่ได้อีกแล้วว่าโรงเรียนอะไรนะคะอันนี้อีกมุมหนึ่งของเช้าวันที่ห้า อันนี้ก็อีกหนึ่งมุมนะคะสวยที่สุดเลยครูมิ้งอย่าดูดีกว่าอ่าครูป๋องเพราะนางสาวไทยมาประกบซะแล้วเนี่ยนะคนนี้เขาเป็นนางสาวไทยเนี่ยอ่าคุณครูป๋องใช่ไหมนะคะแล้วก็อีกหนึ่งภาพอันนี้ครูครูชลันดาโรงเรียนตลาดบางว่าใช่ไหมคะคุณครูเนาะอ่าคุณครูนำขนมสาลี่มาฝากอร่อยมากนะคะ อืมในห้องเรียนห้องเรียนต้นทางของครูมิ้งอันนี้แล้วก็นี่อีกหนึ่งมุมตรงนี้เป็นเรือเรือที่บรรทุกความสำเร็จของวังไกลกังวลนะคะไปสู่เป้าหมายอืมอ่าครูมิ้งก็นั่งข้างๆเรือสวยอีกแล้วแล้วก็นักเรียนปลายทางโรงเรียนอะไรอีกแล้วไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้อีกแล้วอันนี้ก็อีกหนึ่งมุมนะคะคุณครูอะไรอีกแล้วก็จำไม่ได้ นะคะ ไม่มีความจำเลยตอนนี้ memory เต็มเลยนะคะขอโทษด้วยคุณครูบอกว่าดีใจมากที่ได้เจอคุณครูมิ้งนี่คุณครูท่านนี้เป็นคุณครูโรงเรียนสัพพรสเทศนะนะคะท่านบอกว่ารักครูมิ้งมากขอกอดหน่อยนี่กอดคุณครูมิ้งแน่นเลยยังไม่ได้คิดตังค์นะเนี่ยค่ากอดนะเออ นะคะแล้วก็อีกนี่นะคะคุณครูอ๋อยโรงเรียนวัดสามชุกกับคุณครูน้อยคุณครูแนนค่ะครูเนี่ยครูน้อยอยู่โรงเรียนอะไรแล้วนะ เห็นไหมครูน้อยอ่ะชื่อโรงเรียนยากยากอยู่ในวัดสามชุกด้วยแหละครูน้อยบอกน้อยใจเดี๋ยวจะไม่มาโรงเรียนวังแล้วเมื่อวานนี้มาพานำปลามาฝากปลาสลิดอร่อยมากนะคะอ่าขอบพระคุณคุณครูทั้งสองท่านแล้วก็อีกหนึ่งมุมกับคุณครูปลายทางเช่นกันโรงเรียนอะไรก็จำไม่ได้อีกแล้วอ่านะคะตรงนี้เป็นผลงานของนักเรียนปลายทางนะคะและก็โรงเรียนของนักเรียนพวกเราเยอะแยะเลยครูมิ้งนำไปโชว์น่ารักมากนะคะอ่า วันนี้ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ขี้โม้ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยโม้ต่อครับอ้าวปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าที พร้อมจะเรียนหรือยัง พร้อมแล้วเมื่อวานนี้คัดลายมือ เรื่องนี้เรื่องอะไรอ่านพร้อมกันค่ะ อ่า และบอกว่า